หลังจากที่ดาวพุธได้กลับมาเดินเป็นปกตินะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด นี้ ดวงชะตาของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร การเจรจาการสื่อสารอะไรบางอย่างที่คุณลูกดวงตกลงเอาไว้ หรือเราการ confirm เนี่ยจะได้รับการ confirm หรือเปล่า ตัวตนของคุณจะมีข่าวดีจากคำพูดนะคะจากการที่คุณได้ไปตกลงหรือไปดีลสินค้าใดๆเอาไว้หรือไม่ หรือไพ่กำลังอยากเตือนอะไรกับคุณนะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการเงินการงานหรือความรักไพ่อยากจะเตือนอะไรกับคุณสำหรับท่านที่เปิดมาเจอคลิปนี้ในช่วง สิบห้า วันไม่เกินนี้นะคะ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวง พลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึง ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ค่ะ สิ่งใดที่คุณลูกดวงจะต้องรู้ ขอให้ได้รู้ สิ่งใดที่คุณจะต้องเห็น ขอให้ได้เห็น ขอให้คำทำนายนี้แม่นยำเปรียบเสมือนคุณลูกดวงหยิบไพ่เองทุกประการค่ะ เอาละจักรวาลอยากจะบอกกับคุณว่า Three of Wands ชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้าในอะไรบางอย่างเกิดขึ้น นะคะ ถ้าคุณมีแผนมีความตั้งใจ คุณอยากจะเดินทาง คุณอยากจะติดต่อสื่อสารเจรจา คุณกำลังจะวางแผนที่จะไปนัดนะคะ กับลูกคงลูกค้าหรือจะวางแผนในการเรียนต่อการศึกษาต่อนะ ตัวของคุณจะได้มีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อไปในเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณต้องการนะคะ ดังนั้นตัวตนของคุณหนึ่งอาจจะมีแนวโน้มที่ชีพจรรองเท้านะต้องเดินทางนะคะ ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวของความก้าวหน้าในชีวิตของคุณในเป้าหมายของคุณ เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินอะไรบางอย่างของคุณ หรืออาจจะเป็นเป้าหมายที่ตัวของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณได้วางแผนและตั้งใจ จะ High Priestess นะคะ ได้ Energy ของ King of Cups นะคะ ได้ Energy พลังงานนะคะของไพ่ The Chariot นะคะ The Jade นะคะ ว้าว นะคะ ได้ The Empress นะคะ แล้วก็แปดเหรียญเจ็ดไม้เท้า จากพลังงานที่เห็นนะคะ อะไรบางอย่างที่ติดขัด อะไรบางอย่างที่สะดุด มันกำลังจะจบลง นะคะ อย่างเช่นถ้าในช่วงที่ผ่านมาตัวของคุณมีความรู้สึกวุ่นวายใจ มีความรู้สึกไม่สบายใจในอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เรากำลังแบบสงสัยอะว่าไอ้อะไรบางอย่างที่เราต้องการเนี่ย มันจะสำเร็จ มันจะลุล่วงไปได้ด้วยดีไหม คนคนนี้ที่เข้ามาจริงใจหรือหลอกลวง แม่หมอมองว่ามันจะมีการได้รับคำตอบอะไรบางอย่าง และอุปสรรคอะไรบางอย่างที่คุณเจออยู่ มันจะมีการสิ้นสุดลง ในช่วงนี้ตัวของคุณอาจจะเห็นว่ามีใครบางคนออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ แต่ขอให้คุณรู้เอาไว้ว่าใครบางคนที่หายไป เขาไม่ได้เข้ามาด้วยความจริงใจเลยค่ะคุณลูกดวง ดังนั้นอย่ากลัวการที่จะต้องสูญเสียใครบางคนที่เข้ามาแล้วจอมปลอมกับคุณ หรือไม่ได้คิดไม่ได้หวังดีอะไรบางอย่างกับคุณ บางท่านที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอคนเข้ามาหลอกลวง มาโกหก มาเป็นสแกมเมอร์ มาหลอกให้คุณรักแล้วก็ทิ้งไป มาชวนคงชวนคุย มาเข้าหาคุณด้วยพลังงานดีๆ หรือ energy ดีๆที่ให้ความหวังกับคุณนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะคะ สิ่งนี้คนไม่ดีเนี่ยจะจบลงจะหายไปเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ไม่สบายใจมันจะมีการสิ้นสุดหรือจบลง ตัวตนของคุณจะได้เดินหน้าต่อสักทีนะคะ เป้าหมายอะไรบางอย่างที่รอคอยมานาน งานที่อยากทำแล้วไม่ได้ทำเลื่อนอยู่นั่นแหละเลื่อนแล้วเลื่อนอีก จะมีโอกาสที่จะก้าวหน้า ตัวของคุณจะมีแนวโน้มในการประสบความสำเร็จนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้แม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณจะมีการเดินทางเยอะมากเลยค่ะ คุณอาจจะต้องไปต่างจังหวัดต่างประเทศต่างพื้นที่ หรือตัวของคุณอาจจะต้อง มีการเดินทางไปเกี่ยวกับหน่วยงานราชการ อะไรบางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวของคุณจะบริบูรณ์ไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอำนาจชื่อเสียงการเงินนะคะ บางท่านอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องราวของการตั้งครรภ์หรือสมรสเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปด้วยนั่นเองนะคะ ความรักจะดีนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมามากเลยนะ คุณอดทนมาก คุณเหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับเป้าหมาย เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับธุรกิจหรืออะไรบางอย่างที่คุณรับผิดชอบ บางคนเลี้ยงลูกค่ะ บางคนต้องจ่ายหนี้สิน บางคนต้องดูแลลูกน้อง คุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่างเยอะแยะเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ จะบอกว่าในช่วง สิบห้า วันนี้มันอาจจะต้องเป็นช่วงที่ทดสอบใจ อาจจะเจอทั้งงานหนักงานเบา งานดีหรืออะไรก็แล้วแต่จะยังคงมีความเหน็ดเหนื่อยอะไรบางอย่างเข้ามา แต่การเงินของคุณจะปังมาก คุณกำลังจะได้รับเงินอะไรบางอย่างที่คุณเคยไปลงทุนเอาไว้ ไปดีลเอาไว้ ไปเจรจาอะไรบางอย่างเอาไว้ เป็นช่วงระยะเวลาที่จะได้รับผลกำไร หรือได้รับเงินจากความอดทนเห็นไหมจากความเหน็ดเหนื่อยอะไรบางอย่างที่ตัวเองทำมาอย่างยาวนาน คุณจะได้รับเงินนั้น บางคนจะได้รับเงินแสนขึ้นไป ได้รับเงินล้านขึ้นไปนะคะ หลังจาก สิบห้า วันนี้นะ สรุปแล้วก็คือเงินอะไรบางอย่างที่คุณเคยรอ อะไรบางอย่างที่รอการตัดสินใจรอการดิวรอการ say yes รอการโอนเข้ามา คุณจะได้รับในสิ่งสิ่งนั้น หรืออะไรบางอย่างที่คุณเคยไปลงทุนเอาไว้ คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับผลของการลงทุนนั้นๆ คุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมานั่นเองนะคะ ตัวของคุณจะบริบูรณ์ไปด้วยเรื่องราวของความสุขอะแต่ว่ามันก็ยังคงต้องเหน็ดเหนื่อยต่อไปนะ เหมือนคุณลูกดวงเป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้พอใจเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เท่าไหร่นะ ต่อให้มีแล้วก็อยากมีอีก อยากขยันมากขึ้นไปอีก อยากรวยมากกว่านี้ อยากมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นชีพจรของคุณจะลงเท้าอย่างแน่นอน ในช่วง สิบห้า วันหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีการเดินทางไกลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณทุ่มเทมาจะให้ผลตอบแทนอะไรบางอย่างที่ดีค่ะ นี่คือพลังงานของคนที่เปิดมาเจอไพ่กองนี้ ถ้าคุณลูกดวงมั่นใจว่านี่เป็นพลังงานของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะ อยากลองเช็ค energy ของตัวเองดูบ้าง ตัวของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วง สามสิบ วันหลังจากนี้ไปดวงการเงินการงานความรักธุรกิจไพ่อยากเตือนอะไร ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ